ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกันทุกวันพุธเลยนะคะ วันนี้เนี่ยแป้งมีเกมที่ชื่อว่า Don't Starve Mod Screecher นะคะ เป็นโหมดพิเศษนะคะของ Don't Starve นะคะ Don't Starve เนี่ยปกติมันจะเป็นแนวผจญภัยหาของกินหาดำรงชีวิตรอดใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเราต้องหนีจากอะไรบางอย่างนะที่ เรียกได้ว่าเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคืออะไรนะคะ อุ้ย มันเสียงอะไรอะ เกมนี้จะน่าสนใจขนาดไหนนะคะ โอ้ ภาพนี่สวยมากเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย ไฟฉายนะ มีไฟฉาย นี่อะไร กระเป๋า ฉันไม่สามารถรอที่นี่ได้อีกแล้ว ฉันจะลองไปเรียกเฮลิคอปเตอร์ดูนะ ฉันทิ้ง ไฟฉายให้กับคุณ แล้วเจอกันนะ ซาร่า ซาร่า เธอเอาตัวรอดคนเดียวเหรอจ๊ะ โอเค หาทางไปกันนะคะ อุ้ย โอเคนะ ตอนนี้เราก็ ตะลุย อุ้ย นี่อะไรอะ อันนี้คือที่เดิมหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรนะคะ ปุ่มนี้ควบคุมยากนิดหน่อย แผนที่ และ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรในกอไผ่ โอเค กดแท็บเพื่อที่จะเปิดแผนที่ รู้พิกัด โอ้ย มืดมืด รู้พิกัดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มุ่งตรงไปเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย ให้ตามป้ายนี้ไปนะ ตามไปสิ ไปจ้ะ โคนเลเลวังจ้า ลาลาลา เฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีจ้า เธอไอ้ อะไรวะ ไม่ชอบกันก็บอกกันดีๆก็ได้นะ อันนี้ก็พูดถึงสถานที่นะคะว่าสถานที่นี้เนี่ย สงบสุข เป็นสถานที่ที่สวยงาม อุ๊ย เจอของ ชึบ ตอนนี้เก็บของของคนอื่นอย่างเดียวนะคะ อุ้ย ไฟฉาย ไฟฉาย ฮึบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเลย โอ้โห แบตของเรานี่ก็ ถ่านไฟฉายก็เริ่มอ่อนลงเรื่อยๆนะคะ เป็นวินาทีต่อวินาทีเลย โอเค ลุยกันต่อนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรอยู่ด้วยกันนะตอนนี้ ไม่มีอะไรเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย ตอนนี้เราได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้น ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ เกรียงไกร สีฟ้า ทำไมไม่มีอะไรเลยนะ เจอแต่ขยะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ท่านผู้ชม อย่ามองมัน อย่ามองมัน มองอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าเขาให้เราเก็บกระดาษด้วยนะคะ เป็นกระดาษ มีทั้งหมด 9 ชิ้นนะคะ ในแผนที่ดูสิ โอเค เดินต่อไปเราจะเจอกับแคมป์ไฟนะคะ ซึ่งอาจจะมีคนอยู่ก็เป็นได้ นั่นไง ระหว่างที่เขากำลัง นั่งหันหลังนะคะ เราก็ เหมือนกับว่า มีคน2คนนะคะ ชาวบราซิลได้หายไป แล้วยังไง แล้วก็มีคนออกไปตามหานั่นเอง เราก็ ทำการ เก็บของเขาทุกอย่างนะคะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า ไม่ธรรมดานะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้มีแบบนี้ หลังๆไปจะเป็นแบบไหนนะคะ โอเค เรามาลองดูกันต่อเลยนะคะ ตามป้ายนี้ไป เอ๊ะ แล้วทางนั้นมีอะไร เดี๋ยวขอเปิดแผนที่ก่อน ไม่มีอะไรมั้ง ตามป้ายนี้ไปเถอะนะคะ โอ้ย ไฟฉายนี่ก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไปซื้อมาจากไหนเนี่ย อันนี้นะคะ บิลได้ไปตามหาชาวบราซิล2คน แต่เขาก็ยังไม่กลับมา อ๋อ แล้วเขาก็ไปตามหาไกด์ด้วยนะคะ ไกด์คือใคร อ่ะ เปิดน้ำได้ด้วย น่ารักจัง ตอนนี้เราก็ยังบุกไปเรื่อยๆนะ ช่วงล่าท้าผีนั่นเอง ตอนนี้จะมีผีอะไร โอ้โหย โอ้ยอย่าดับตอนนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เปิดแผนที่เล็กน้อย โอเค เดินตามป้ายตัว H ไปนะคะ เพื่อที่จะไปหาเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง โอ้ยมีเลือด เลือด ตึบ ตึบตึบ ตึบ จุดไปนะคะจุดไป นี่คืออะไร โอ้โหในกล่องนี้มีอะไรไหมเนี่ย มันจะตามล่าคนที่มองมันนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เกมนี้วิ่งไม่ได้นะ เป็นสิ่งที่เกลียดมากเลยนะ วิ่งไม่ได้ ทำไงอะ เดินอย่างเดียว โอ้โห มือเปียกนะคะตอนนี้ ตึบ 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 โอ้โห ตอนนี้เราเดินไปถูก อุ้ย ปิดไฟทำไมแป้ง ตอนนี้เราเดินไปถูกทางไหมเนี่ย โอเค ต่อกันเลยนะ โอ้ จะเจออะไรต่อไป โอ้ย ไฟฉาย ไฟฉาย อ๋อ เจอของแล้วนะ ดูเหมือนว่าจะมีแบตเตอรี่หรือเปล่า เดี๋ยว อย่าเพิ่งมานะจ๊ะ หนู ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลย ให้ตายเถอะ โอ้จอร์จ ทำไมนายไม่เหลืออะไรให้เราเลย นายพาซาร่าหนีไปแล้วนายยังไม่เหลืออะไรให้เราอีกเหรอ โอ้ เราห้ามมองมันนะคะ นี่คืออะไร อีตัวเมื่อกี้นั่นเอง นี่อะไรอะ โอ้ my god โอ้ อุ๊ย โอเคนะคะ มันไปแล้วนะคะ อันนี้เหมือนเป็น เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่คู่รักบราซิล อุ๊ย คู่รักชาวบราซิล2คนหรือเปล่า โอ๊ย มันไม่ไป มันยังไม่ไป โอ้ no ไม่ต้อง no อ่ะ <laughs> ฉันก็ no เหมือนกันนะคะ โอเค ช่วยฉันด้วย อันนี้น่าจะเป็นรายชื่อนะของคนที่ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า อะไรเอ่ย ตอนนี้เราได้กระดาษครบแล้วนะคะ โอ้ไม่ อุ๊ยชอ มองไม่เห็น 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 คืออะไร ตอนนี้เราก็ไปตามทางนะ ทางบอกให้ไปทางนี้เราก็ไปนะ เหมือนหนังผีอ่ะ ถ้าหนังผีบอกให้เราไปทางไหนเราก็ต้องไปทางนั้นนะ แล้วเราก็จะเจอผี <laughs> อุ๊ยชิต โอ้ my god อุ๊ย มันยังคงรอเราอยู่ ที่ท่าน้ำทุกวัน ที่ไหน โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่เรา ใกล้จะหมดแล้วอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เราต้องไปทางไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ วิแบตเตอรี่เราใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ย มือเปียกเปียก โอเค อุ้ย เหมือนกับว่านี้เป็นแสงไฟนะคะ ติดสิ โอ้ยติดสิ ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว โอ้ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังจะมารับเราแล้วนะคะ นี่คือกระเป๋า อุ้ยกระเป๋า อุ้ยแบตเตอรี่ ฮู ฮู จบแล้วเหรอ โอเคนะ ยังไงก็ จบคลิปนี้แล้วนะคะ เจอกันทุกวันพุธนะคะที่ช่อง Online Station Channel ช่องนี้เลยนะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย